สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับ ช่องช่างโต้ง Channel อยู่กับช่างโต้งนะครับวันนี้ วันนี้จะพามาดู บัลลาดนะครับนี่ บัลลาดสองชนิดนะครับ อันนี้เป็น บัลลาดแบบ ทองแดงนะครับ นี่เป็นขดลวดอยู่ข้างในนี้นะครับบัลลาดขดลวดทองแดงเนาะ แล้วก็จะเป็น บัลลาดนะครับ บัลลาดอิเล็กทรอนิกส์นะครับตัวนี้ ครับวันนี้จะพามาดูวิธี การสังเกตแล้วการต่อนะครับ ของของบัลลาดเนี่ย ก่อนหน้านี้ผมก็ทำคลิปไว้แล้วนะครับในการเปลี่ยนบัลลาดจากบัลลาด ทองแดงตัวนี้นะครับไปเป็นบัลลาดอิเล็กตัวนี้ นะครับ ก่อนอื่นมาดูข้อดีครับกับข้อเสียของ ของ บัลลาดทั้งสอง แบบกันก่อนนะครับผม อันนี้บัลลาดตัวนี้นะครับ ข้อดีก็คือนะครับ มีราคาถูกนะครับอายุการใช้งานนานนะครับ แล้วก็มีค่า power factor ที่ต่ำนะครับผม ส่วนข้อเสียนะครับข้อเสียก็ เวลาใช้งานอายุใช้งานไปนานๆนะครับ ก็จะมีเสียงฮึมฮัมนะครับเสียง คล้ายๆกับอ่ายังไงล่ะ ที่มีเสียงฮัมอยู่อยู่หลายบ้านอาจจะเจอนะครับเวลาเปิดไฟปุ๊บแล้วมีเสียงฮัม แล้วก็ บัลลาดชุดนี้นะครับบัลลาดเนี่ยแบบนี้ต้องใช้คู่กับสตาร์เตอร์นะครับ แล้วก็เวลาเปิดไฟก็จะมีการกระพริบ สองถึงสาม ครั้งนะครับ หรือว่าถ้าสตาร์เตอร์เก่าหน่อยหรือว่าเสื่อมสภาพก็จะกระพริบ อาจจะ สามถึงห้า ครั้งหรือว่า ห้าถึงสิบ ครั้งก็ได้ครับแล้วแล้วแต่อายุการใช้งานเนาะ อันนี้เป็นบัลลาดที่หาซื้อได้ง่ายนะครับราคาถูกเนาะหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดนะครับนี่ นี่ครับผม อันนี้เป็นฟิลิปนะครับ อันนี้ผมก็ใช้ฟิลิปอีกแล้วนะครับ <laughs> เนื่องจากไอ้สำนักงานและที่ทำงานผม ใช้รุ่นนี้เนาะ สำหรับการต่อนะครับการต่อก็ เราเอา L นะครับมาผ่าน มาผ่านตัวนี้นะครับนี่ จะมีเลขนะครับ เนี่ยจะมีเลขโวลต์อยู่นะครับเนี่ยเอาลายมาผ่านนะครับเอาลายเข้าตรงนี้นะครับเลขโวลต์เนี่ยครับ เนี่ย จะมีสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับเนี่ยขานี้นี่นะครับ แล้วก็ออกตรงนี้ออกขานี้นะครับเข้าขาสี่ร้อยห้าสิบโวลต์นะครับ แล้วก็ออกขานี้นะครับ ไปต่อให้ครบวงจร แล้วตัวนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับวิธีการต่อนะครับที่ที่ ช่างหรือว่าผู้ใช้งาน เอ่ออาจจะต่อไม่ถูกหรือว่าต่อไม่เป็นนะครับ นี่ผมจะดูอาจจะบอกเคล็ดลับนะครับ นี่นะครับ วงจรวงจรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ นี่ นี่นะครับผม อันนี้มี C C capacitor นะครับ นี่ อยู่บ้านเราไม่ต้องต่อนะครับ วงนี้ไอตัว C นี่ตัดออกไปได้เลย แล้วก็ต่อ L นะครับ ต่อ L มาเข้าบัลลาสต์ปุ๊บ จากบัลลาสต์มาเข้าขาขั้วหลอดตรงนี้นะครับ แล้วก็จาก neutral นะครับ neutral ปุ๊บตรงมาปุ๊บแล้วมาเขาเข้าขาหลอดนะครับ อีกข้างหนึ่ง แล้วก็ต่อสายอีกเส้นหนึ่งมาหาสตาร์เตอร์ตรงนี้นะครับ นี่นี่เห็นไหมครับ นี่นะครับ L มาเข้าบัลลาสต์แล้วออกจากบัลลาสต์มารอที่ขาหลอดนะครับ นี่ขาขั้วหลอดปุ๊บ แล้วก็ N นะครับ N ปุ๊บมาเข้าขาหลอดตรงนี้นะครับ นี่ แล้วขาหลอดนี่จะเหลืออีกสองขานะครับ ก็ต่อมา ขาฝั่ง neutral เนี่ยก็ต่อมาหาสตาร์เตอร์นะครับ มาหาขาสตาร์เตอร์เนาะ แล้วก็อีก อีกข้างหนึ่งที่เหลือฝั่งบัลลาสต์ครับ ก็ต่อมาเข้าสตาร์เตอร์เหมือนกันครับ นี่ครับ นี่นี่วงจรอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ สำหรับท่านใดที่ต่อไม่เป็นสามารถดูได้นะครับ แล้วเราจะมาดูบัลลาสต์อิเล็กนะครับ นี่ นี่ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ข้อดีก็คือ ไม่มีเสียงฮึมฮัมนะครับ เวลาใช้งานไปนานๆเนาะ แล้วก็มี อะไรล่ะ มี ตัวตัด วงจรเวลา ไอตัวตัดกระแสเวลาวงจรของบัลลาสต์มีปัญหาหรือว่าวงจรหลอดมีปัญหาเนาะจะมีการตัด วงจรออกนะครับ ในกรณีที่ระบบของหลอดไฟหลอดชุดนั้นนะมีปัญหานะครับ ก็พวกนี้สามารถใช้ใช้ไฟกับไฟ เอ ซี ได้กับ ดี ซี ก็ได้นะครับชุดนี้ นี่นะครับ เห็นเห็นในโฆษณาเขาเขาโฆษณาไว้นะครับ แต่ว่า ดี ซี นี่ผมยังไม่เคยต่อนะครับ นี่ ก็ยังยังให้ให้ ให้คำแนะนำไม่ได้ว่าต่อกับ ดี ซี ได้จริงไหมนะครับ แต่ว่าในใน ในที่เขาโฆษณาไว้ก็ ดู เขาว่าต่อได้นะครับ <laughs> สำหรับข้อเสียนะครับ ตัวนี้มีราคาแพงนะครับ นี่หาซื้อได้ยากค่อนข้างจะยากสำหรับร้านร้านเล็กๆ หรือว่าร้านที่เขา ไม่นำเข้ามาจำหน่ายนะครับ โดยตรงนะครับ ที่สำนักงานหรือที่ทำงานผมสั่งมานะครับนี่สั่งมาครั้งหนึ่งก็ หลายหลายสิบแพ็คอยู่นะครับ สั่งมาครั้งหนึ่ง ส่วนวิธีการต่อนะครับ ก็ไม่ยากนะครับ นี่ก็มีวงจรให้เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ นี่นะครับผมนี่เอาขามาเสียบนี่ตรงนี้ นะครับ สองขานะครับสมมติสองขาฝั่งขวาเนาะแล้วก็ต่อเลยครับหนึ่งสอง นะครับ หนึ่งสอง สองขาฝั่งซ้ายแล้วก็ สามสี่นะครับลงมาเลยครับหนึ่งสองสามสี่นะครับ แล้วก็ L นะครับนี่ นี่ L ตรงกลางนะครับ N ข้างบนนะครับ กาวข้างล่างนะครับกาวนี่ไม่ต่อก็ได้นะครับข้าจะเอาไปดัดแปลงใช้ที่บ้านเนาะ ก็ประมาณนี้แหละครับข้อแตกต่างกับกับคุณสมบัติ ตัวนี้มีเอ่อลืมนะครับตัวนี้จะมีค่า power factor ที่ที่ค่อนข้างจะสูงเนาะ เนื่องจาก ไม่ได้ใช้สตาร์เตอร์มาสตาร์ทเนาะ อันนี้น่าจะใช้วงจรข้างในสตาร์ทเอง นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ที่ที่ที่ผมมาแนะนำ บางท่านอาจจะเคยเห็นแต่บัลลาสต์ตัวนี้นะครับตัวนี้ ยังยังไม่เคยเห็นบัลลาสต์ของบัลลาตอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนวิธีการต่อหรือว่าคลิป เปลี่ยนจากบัลลาสต์ ทองแดงตัวนี้นะครับ ทองแดงที่เป็นแกนเหล็กตรงนี้ มาเป็นบัลลาตอิเล็กทรอนิกส์ตรงนี้นะครับผมทำคลิปไว้อยู่นะครับก็ลอง ไป ไล่ดูคลิปเก่าๆของของ ช่องช่างโต้ง Channel ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องช่างโต้ง Channel ด้วยนะครับเพื่อ เป็นการทำคลิป เอ่ยเป็นเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับต้องต้องขอโทษด้วยนะครับ พูดพูดติดติดขัดขัดเนาะคลิปนี้ผม ทุกคลิปนะครับผมไม่มีการ ตัดต่อหรือว่า ไปดัดแปลงนะครับ หรืออาจจะมีบ้างบางคลิปที่ที่ผมได้ ถ่ายแล้วก็หยุดกล้องแล้วก็ ไปเริ่มถ่ายใหม่นะครับแต่ว่าคลิปนี้ไม่ไม่ได้ผ่านการตัดต่อ ในคอมพิวเตอร์นะครับก็ต้องขออภัยด้วยเป็นคลิป สดๆเนาะ สำหรับผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับก็ช่วย กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างโต้งหน่อยนะครับ ก็ สำหรับท่านใดที่มีคำแนะนำหรือว่าคำติชมก็ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับเพื่อ ผมก็จะเอาไป ปรับปรุงนะครับปรับปรุงแล้วก็ แก้ไข แล้วก็เพื่อพัฒนาในการทำคลิปต่อๆไปนะครับของ ช่องช่างโต้ง Channel สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ